ขอร้องไม่มากขอแสงมืด2ตัวเอากูหน้าด้านเลยกูไม่สนนะสกอร์250 ปีแสงมืดอีก100 ใบกูขอ2ตัวแค่นั้นแหละไม่ไหวละปะกูผ่าเลย20 ใบครับ ผมนึกว่าผมได้5 ดาวแล้วนี่อย่า ตายเลยอย่าเสียใจดังไง พี่น้อง เฮ้ยเจ็บแม่งเอ้ยสีดาเก เฮ้ยหน้า สื่อมือเท กับเลทปกติแล้วครับ300 ต่อ 1 ตัวกูบอกแล้วให้หยุดแต่แรก เอาดีๆ ไม่มาเลยอ่ะมาโลแรกแม่งแล้วก็หายไปเลย สกิปเลย นิว ไม่ใช่ภาพ PNG ตัวเป็นๆน้อง อ้าม
ผู้ชายคนนี้เคยเป็นบ้า แต่เขาได้รับการบำบัดจนสามารถกลับบ้านได้
ไป คนที่นี่มันต้องการมึงเว้ย
ไอ้นั่นไงที่มัน
เอาละครับผมก็ขออนุญาตกราบสวีดัสสวัสดีกับต้นคลิปที่ผมเจ็บปวดมาเยอะแยะมากมายนะครับผมวันนี้ก็มาแบบ feel สบายๆนะครับมาคุยกันกับเพื่อนๆทุกๆคนนะครับผมก็อยากจะมาบอกว่าผมแม่งมีประสบการณ์เยอะแยะมากมายกับเกมเกมนี้เลยว่ะ <laughs> เห็นอารมณ์นี้ของผมไหมดีใจแบบสุดขีดอะเพราะอะไรรู้ไหมผมอะไปซื้อตัวละครตัวหนึ่งมาจากช็อป Com2uS Store เว้ยเป็นราคานไฟตอนนั้นอะโหอยากได้สวยเท่มากเอามาไว้ที่บ้านแล้วเกิดอะไรขึ้นรู้ไหมผมเล่าให้นะสำหรับพี่ๆที่ไม่ได้ติดตามหลังจากวันนั้นเลยที่ผมประกอบเสร็จได้มังกรแสงเว้ยเอ้ยโอ้โหเรียกได้ว่าแบบเหมือนมาให้โชคอะและวันนี้นะครับผมเป็นอีกหนึ่งวันที่เพจ Com2uS เนี่ยได้ทำการประกาศนะครับผมบอกแล้วว่า Com2uS Store ของเราเนี่ยจะมีราคานแสงมืดมาใหม่นั่นก็คือเจ้าเซราตูนั่นเองนะครับผมและวันนี้ผมก็จะพาทุกๆคนไปดูเจ้าเซราตูครับเพราะว่าผมเนี่ย ได้ทำการสั่งมาเป็นที่เรียบร้อยแล้วถ้าพร้อมแล้วไปลุยกันเลยครับผมนี่ครับผมโอ้โหมาเป็นที่เรียบร้อยนี่ครับหน้าปกเซราตูสุดเท่ แวววิ้งเลยโอ้โหเขียนมาว่าอะไรเซราตู Chimera figure นะครับผม1:9 scale figure ว้าวหมุนให้ดูรอบๆด้วยความเท่นะครับผมมีภาพเซราตูเต็มๆอยู่อีกฝั่งหนึ่งนะครับผม เรียกได้ว่าปีกทุกๆอย่างนะครับลมสีม่วงสีดำมานะครับดูแบบอุกอาจพร้อมทะลุทะลั่นนะครับผมอีกฝั่งตาสัญลักษณ์นะครับผมเป็นการ summon นั่นเองข้างบนเนี่ยมีการสลักไว้ว่า Summoners War นะครับเอานะครับผมและเมื่อกี้ก็คือกล่องนะครับแต่ผมจะบอกไว้ว่าผมเนี่ยเป็นบุคคลในช่วง Early Bird นะครับผมซึ่ง Early Bird เนี่ยมันดียังไงผมรู้ไหมทุกคนมันจะลดราคาจะถูกกว่านั่นเองนะครับแต่ว่าเหมือนกับว่ามันจะมีแค่ช่วงระยะเวลาหนึ่งจนถึงวันที่ 18 นะครับถ้าใครเนี่ยได้ซื้อในช่วงระยะเวลานี้จะคุ้มที่สุดแล้วผมอยู่ใน 90 คนแรกด้วยนะครับซึ่งนี่เขาจะมีเป็นพวงกุญแจนะครับเป็นพวงกุญแจที่มีรูปเอาไว้ติดด้านหน้าด้านหลังเนี่ยเหมือนกันเลยนะครับเหมือนกันเลยเขียนว่า Com to Us นะครับ Com to Us Com to Us ตัวนี้เป็นแบบเกี่ยวนะครับผมสามารถที่จะเอาไปเกี่ยวกับกระเป๋าโอ้เท่ดีนะอีกอันหนึ่งนะครับผมอีกอันหนึ่งเนี่ยเป็นเจ้าตัวแผ่นรองเมาส์นะครับตัวนี้เนี่ยก็มากับไซส์มินินะครับล่างขวามีลายสลัก Summoners War นะครับแล้วก็เป็นตัว preview การโจมตีแบบเต็มอัตราศึกของเขานะครับเหมือนมันกระโดดชกกันนะครับตัวนี้ก็สวยนะครับใช้ได้เลยนะครับตัวนี้เนี่ยให้มาฟรีๆเลยสำหรับ 90 คนแรกนะครับเรียกว่าผู้บุกเบิก Founder <laughs> แต่จริงๆเรียกว่า Early Bird นะครับผมก็โชคดีไงรอบที่แล้วผมก็สั่งตัวแรกเลยรอบนี้ผมก็สั่งอีกอ่ะชอบมากเอาละครับแล้วผมก็เอาออกมาจากกล่องเป็นที่เรียบร้อยนะครับมีตัวโฟมเนี่ยรองรับเป็นอย่างดีเนาะ ข้าขออัญเชิญเจ้าเด็กน้อยโห ตัวนี้มีตัว preview เดี๋ยวไว้ดูทีหลังนะครับผมเดี๋ยวผมขอดูเจ้าตัวไฮไลท์ก่อนโห เป็นตัวปีกครับทั้งสองฝั่งของน้องนะครับผมโอ้โหมาแล้วอารมณ์แบบปีกค้างคาวอ่ะปีกค้างคาวอ่ะแต่ว่าใหญ่มากๆอ่ะโอเคครับตัวปีกเนี่ยมา2อันเนาะโอ้ชั้นที่2นะครับเป็นตัวของซาลาตูเลยจะมีชั้นกลางแล้วก็ชั้นล่างนะครับซึ่งชั้นกลางเนี่ยเป็นตัวของซาลาตูมีชั้นล่างนะครับเป็นตัวของฐาน เราเอาฐานออกมาก่อนนะครับผม หางครับตัวนี้เป็นหางมาดูตัวฐานนั้นดีกว่า อึ๊บชึ่งตัวฐานออกมาแล้วนะครับผมตัวนี้เรียบร้อยตัวฐานนะครับผมโอ้โหโดยรวมถือว่าถ้าสเกลตัวนี้เนี่ย1:9ต้องบอกว่าผมเนี่ยมีสลาตูตัว1:4อยู่นะครับผมซึ่งตัวจริง1:1น่าจะใหญ่มากๆนะครับแต่ตัวนี้เป็น1:9นะเหมาะสำหรับการสะสมมากกว่าเพราะผมรู้สึกว่าคนเดียวเนี่ยสามารถที่จะต่อมันได้รอบที่แล้วอ่ะผมใช้3คนมาช่วยกันไม่ว่าจะเป็นการพลิกกล่องยกตัวยกฐานไม่สามารถใช้คนเดียวในการต่อได้เลยนะครับแต่ตรงนี้เราสามารถมาวางไว้บนมือได้นะครับเจ้าตัวฐานตัวนี้เนาะส่วนรายละเอียดเนี่ยจะเป็นซากปรักหักพังโอเคตรงนี้มีขาเหยียบ2อันผมว่าน่าจะให้น้องมาเหยียบนะเราขอตั้งไว้ตรงนี้ก่อนปึ๊บเอาละครับผมและนี่ก็คือตัวของน้องซาลาตูนะครับที่ผมเอาออกมาจากกล่อง นะครับผมตัวละครเนี่ยก็เรียกได้ว่าเท่มากๆเลยนะครับเดี๋ยวขออนุญาตใส่ไว้ในฐานก่อนนะเอาละครับผมก็มาเป็นที่เรียบร้อยนะครับใส่ลงไป นี่ครับสองฝั่งเป็นที่เรียบร้อยเราก็จะได้เห็นหน้าตาของเขาแบบชัดๆแล้วตัวสีตัวขนเนี่ยเคลือบด้วยม่วงดำนะครับผมเป็นสัญลักษณ์บอกอย่างชัดเจนว่าตัวน้องเนี่ยเป็นธาตุมืดอย่างแน่นอนนะครับแล้วก็ดูตัวหมัดนะครับใหญ่ใหญ่แบบใหญ่เท่าตัวใหญ่เท่าอกอะสองฝั่งส่วนตัวนี้ยังโล่งอยู่นะเพราะอาจจะต้องติดปีกสีดำเพื่อเพิ่มความอลังการนี่เราดูหมัดเขาเป็นไง จะเห็นว่านอกจากน้องมีเขาแล้วน้องยังมีหูอีกนะมีหูอีกสองฝั่ง โอเคนะครับผมมีตาสัญลักษณ์ Summoners War อยู่ข้างล่างเนี่ยเป็นที่เรียบร้อย ตัวปีกแรกนะครับผมเป็นเหมือนตัว L โค้งเนาะนะครับเดี๋ยวเราประกอบลงไปเลย เอาละครับผมใส่ปีกขึ้นไปแล้วนะครับรู้สึกว่าตัวใหญ่ขึ้นมาอีกสเกลหนึ่งเลยเรียบร้อยเป็นยังไงกันบ้างเนี่ยครับเท่ไหมโหตัวจริงก็ถือว่าเอาเรื่องเลยนะแต่เป็นสไตล์การสะสมนะครับผมพอเพิ่มปีกมันเพิ่มความอลังแล้วก็น่าเกรงขามตัวปีกตัวอะไรมันดูคมนะคุ้มนะครับผมว่าคุ้มสำหรับ Early Bird อะคุ้มมากไม่ใช่ผมมีโมเดลแค่นี้นะผมก็มีโมเดลเยอะแยะเหมือนกันแต่ผมคิดว่า720อะมันคุ้มมากๆนะครับสำหรับผมนะผมคิดว่าคุ้มมากเลยสำหรับคนที่ชอบชื่นชอบในโมเดลอยู่แล้วนะครับอยากเก็บสะสมแล้วก็เป็นสิ่งของSummoners War นะครับของ IP นี้นะครับผมคิดว่าควรมีมากๆแต่นะครับสำหรับพี่ๆน้องๆนะครับที่บอกว่าเอ้ย พี่มันสวยก็จริงแต่ว่าผมแบบอยากได้แบบน่ารักน่ารักอะเป็นแบบหมอนอะไรแบบนี้ได้ไหมเอาให้แฟนน่ะผมแนะนำแบบนี้น่ารัก น้องล่ม <laughs> น้องล่มไฟนะครับหนึ่งตัวละครไอตัวนี้ผมก็ซื้อมานี่ครับน้องล่มไฟมี1ตัวแล้วก็มีเจ้าฮาร์กนะครับผมตัวนี้ป่วนมากๆเลยฮาร์กไฟนะครับอีกหนึ่งตัวละครโยน turn ได้เข้า turn heal ลบมีน้องอีกหนึ่งตัวโลโก้ของเกมเลยครับอาร์คแสงนะครับตัวนี้เนี่ยผมขอบอกเลยว่าราคาเนี่ยจะอยู่ที่ประมาณ 2,400 นะครับแต่ว่าช่วงโปรโมชั่นเนี่ยซื้อทั้ง 3 ตัวนะจะอยู่ที่ประมาณ 2,000 ถ้าผมจำไม่ผิด อย่างนี้ก็เป็นของขวัญได้นะครับเก็บไว้ได้เป็นของขวัญได้เก็บในห้องนอนได้งั้นเดี๋ยวเราไปดูภาพ preview เท่ๆกันเลยดีกว่านะครับว่าเอาไปวางแล้วมันจะสุดมันจะเจ๋งขนาดไหนนะครับเผื่อเพื่อนๆจะได้แบบเห็นแล้วโอ้ยไปจัดกันดีกว่าอะไรแบบนี้ไงนะครับผมโอเคงั้นก็เดี๋ยวไปดูกันเลยดีกว่านะครับว่าจะเป็นยังไงกันบ้างนะครับผม นะครับผมมีอีกหนึ่งอันเมื่อกี้ที่เราว่าจะมาเปิดท้ายคลิปนี่มันสกอร์แสงมืดที่รอบที่แล้วผมเปิดได้มังกรรอบนี้ถ้าผมใส่ไปอย่าบอกนะไม่รู้แหละไม่ให้ใครดูนะครับผมแล้วก็มีตัวโปสเตอร์เป็นเหมือนกับว่า Intel ของเขานะครับว่ามีอะไรบ้าง3ชิ้นเป็นยังไงนะครับเดี๋ยวผมขึ้น insert ไว้ให้นะครับตัวละครเป็นยังไงใส่จุดไหนไว้ตรงไหนก็คือเป็นเหมือนคู่มือการเล่นนะครับมีวงกลมบอกว่าตัวนี้สเกลขนาดไหนเป็นรายละเอียดของตัวโมเดลทั้งหมดนะครับมาในรูปแบบของหน้ามองข้างนะครับเท่ๆแบบนี้อ่ะก็ฝากไว้กันด้วยแล้วกันนะครับก่อนที่จะจบคลิปวิดีโอนี้ไปนะครับกับสำหรับน้องเซราตูของเรานะครับผมสุดยอดสุดตึงจริงๆนะครับสำหรับช่วง Early Bird เนี่ยคุ้มสุดๆเลยนะครับและสำหรับ90 คนแรกนะครับ ก็อย่าลืมนะครับไปจัดกันได้นะครับมีแผ่นรองเมาส์กับตัวเซราตูนะครับแล้วก็ชุดนี้ชุดน่ารักอาจจะเป็นการเก็บสะสมหรือเป็นของขวัญอันนี้ก็แล้วแต่กันไปนะครับขอบคุณมากครับวันนี้ที่แวะเข้ามารับชมเดี๋ยวผมไปเปิดสกอร์อาจจะมีน้องเข้ามาใหม่แล้วอาจจะพาดวงเข้ามาให้เราก็ได้ถ้าได้ดวงดีเดี๋ยวผมไปโพสต์ปั่นอีกนะครับผมเจอกันครับสำหรับวันนี้ลาไปก่อนครับผมสวัสดีครับ